สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้องเฮา นะครับผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้โซนครับมื้อนี้เฮามานะครับ แกะพิณ นะครับให้ชมนำกันนะครับเนาะพิณร้อยเอ็ดนะครับเนาะครูบาอาจารย์เพิ่น อ่า นะครับเฮ็ดตามสั่งหรือว่ามีพร้อมส่งได้ทุกรูปแบบนะครับ ผู้ใดอยากได้ตัวใดมาเบิ่งพร้อมกันครับมื้อนี้นะครับ มีโป่งไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าแล้วก็ โป่งไฟฟ้าแบบทำสีก็มีนะครับเนาะมาชมกันแกะพร้อมกันเลยนะครับอันนี้กล่องเฮาบ่ทันแกะนะครับเนาะบ่ทันแกะ พอแต่มาฮอด อ่าบ่ทันแกะนะครับสิแกะให้เบิ่งแล้วก็สิ ลองทดสอบรีวิวให้เบิ่งม่วนๆนะครับเนาะอ่ะเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องนะครับกล่องอ่าแพ็คมา อย่างดีนะแพ็คมาอย่างดีนะครับสำหรับ กล่องของเฮานะครับ เป็นกล่อง เบอร์หนึ่งถ้าแม่นผู้ใดอ่าใฝ่หาความรู้หรือว่า นะครับ อยากจะส่งพิณ นะครับ มาซ่อมหรือว่าส่งพิณให้ลูกค้า นะครับ สามารถหากล่องเบอร์หนึ่งอยู่ที่ไปรษณีย์หรือว่าอยู่ตามขนส่งต่างๆนะครับเนาะมาได้เลยนะครับเออเนี่ยนะครับถ้าเบิ้งนะครับสังเกตนะสิให้เบิ้งในกล่องนะครับครูบาอาจารย์เพิ่นแพ็คมาอย่างดีนะครับในนี้มีทั้งหมดสามตัวนะครับอันนี้เป็นอย่างคือมีกล่องเล็กกล่องน้อยเพราะว่า อ่ากันกระแทกกันพิณเฮาเสียหายนะครับเฮาสิแพ็คมาอย่างดีนะครับเนาะอ่ะ ไปเบิ่งเทละโตนะครับสำหรับตัวแรก มันยัดมาอย่างแน่นนะครับเนาะ ตัวแรกเราต้องแกะค่อยๆแกะขึ้น เทละโตเทละโตนะครับ จะมาชมว่าสิเป็น รุ่นใดก่อนนะครับ มาชมพร้อมกันนะครับ พี่น้องเฮานะครับเนาะเสียง ม่วนๆครับ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดชอบแบบใดนะครับ ทักมานะครับ โอ้นะครับเพิ่น เพิ่นหัดติดกันมาเลย นะครับเพิ่นค่อยๆแกะ นะครับเพื่อความปลอดภัย ของพิณเฮานำนะครับ เฮาสิฟ้าวแกะบ่ได้เด้ อ่าโอ้ยอันอยากเห็นฟ้าวอยากเห็น นะครับแกะแบบใจร้อนบ่ได้นะครับก็เลยเออมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนำนะครับให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นนะครับเนาะตัวแรกครับ นะครับเป็นรุ่น รุ่นเซียนอ้วนนะครับเดี๋ยวแกะเบิ่งพร้อมกันนะครับ สวยงามนะครับเนาะรุ่นนี้นะครับเปิดโตอยู่ที่นะครับ สามพันนะครับ สามพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับโปร่งไฟฟ้ารุ่นนี้เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดคลิปแบบว่า รีวิวนะครับรีวิวอ่า เป็นคลิปเสียงอีกเที่ยนึงนะครับอันนี้เฮารีวิวการแกะ นะครับการเบิ่งเบิ่งสินค้านะครับตอนมาฮอดนะครับเนาะครูบาอาจารย์ เฮา นะครับสิได้เบิ่งน้ำนะครับ หรือว่า ผู้ใดอ่าชอบแบบ โอ้ยบ่ต้องแกะเบิ่งดอกส่งเลยก็จังซี่ก็ได้เด้เนาะ โอ้โหถือใจหลายนะครับเนาะ อ่าเปิดโตที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นอ่าโปร่งฝึกหัดมาตรฐาน นะครับ พิณ โปร่งไฟฟ้า นะครับครูวัดนะครับ By นะครับ <laughs> พิณร้อยเอ็ดนะครับครูบาอาจารย์เพิ่นเมตตามาให้นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งโอ้หอม นะครับเขาก็ลงน้ำมันประกอบไว้นะครับ แกะเส้นนี่ก็สิดีดให้เบิ่งเลยนะครับสิดีดให้เบิ่งเลยเด้ นะครับก็สิตั้งสายแล้วก็สิดีดให้เบิ่งเลย นะครับว่าเป็นจังใดนะครับเสียงสิเป็นจังใด นะครับทำมาเบิ่งกันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับครูบาอาจารย์เฮา อยากได้แบบนี้นะครับ จัดให้เช็คความเรียบร้อยครับ นะครับว่ามันแตกมันหักมันบุบบ่เฮาก็เบิ่งเช็คเบิ่ง โอ้เฟสมาตรฐานเฟสโค้ง นะครับเสียงดีเสียงม่วนนะครับเนาะ เออเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะใส่หัวหน้าก่อน ครับใส่หัวหน้าเบิ่งซะก่อน นะครับ มันสิสิมีหัวหน้าอ่า ประจำประจำโตอยู่ นะครับมันจะเป็นหัวเทิงสุด นะครับ นี่ครับแถมสายสะพาย นะครับแถมสายสะพายนะครับ แถมสายสะพายให้พร้อมนะครับบ่ต้องห่วง ว่าสิไปหาสายสะพายอยู่ไสนะครับ แถมให้พร้อมนะครับแล้วก็พิเศษนะครับก็คือเหล็กคันคอเอามีเหล็กคันคอให้พร้อม นะครับ ผู้ใดอยากได้จับจองเข้ามานะครับ สวยงาม เดี๋ยวดีดให้เบิ้งเลยนะครับดีดเดียวนี่แหละนะครับ หัวหน้ากา แกะสลักนะครับเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับแกะสลักหัวหน้า ซี เอ็น ซี นะครับสวยงาม นะครับหน้า ซี เอ็น ซี นะครับ อ่ะลองใส่เบิ้งนะครับเดี๋ยวจะฟังเสียงพร้อมกันนะครับ เดี๋ยว คลิปเฮาสิมาอีกเที่ยนึงนะครับแต่ว่านี่ฟังเสียงสดจากไมค์ <laughs> เหน็บมันปกเสื้อนะครับว่ามันสิดูดบ่หรือบ่ดูดนะครับเนาะ ลองฟังเบิ่ง นะครับ รุ่นเซียนอ้วนครับรุ่นนี้นะครับ ฟังเสียงเบิ่งก่อน นะครับ ตั้งเสียงก่อนครับ นะครับ นี่เลยนะครับเนาะโปร่งไฟฟ้า นะครับ เปิดตัวนะครับเนาะ สามพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ พร้อมส่งฟรีพร้อมสายสะพายนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้ นะครับ นี่เลยสวยงามครับผม นะครับ ปิดหน้าปิดหลังนะครับ เป็นไม้ขนุนนะครับคอก็ไม้ขนุนนะครับ สวยงามนะครับเนาะ ส่วน อ่า fingerboard นะครับไม้ดำครับไม้ดำของเรา นะครับเนาะเอาฟังเสียงครับพี่น้อง นะครับเสียงม่วนนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้รุ่นนี้นะครับรุ่นเซียนอ้วนครับ นะครับเนาะก็สอนให้พร้อมนะครับมีคู่มือฝึกหัดให้พร้อม นะครับติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด พบพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ